แม่ผู้ปาดกดท้ายกดท้ายได้ไหม
บ่าวพันก็เป็นผู้ไปเรื่อยๆบาด
อ๋อจุดซอยซอยมาซอยมา
เด็ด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 
มาข้าวแรงบ่
เดี๋ยวต้องบอกปลาบาดเนี่ย
เฮ็ดอยู่กลางสวนปาล์มมีบักพร้าวเซ่เหรอ
ซอยจุรีบซอยรีบซอยโอ้มามาโอ้ยน้ำลายไหล
เลี้ยงก็ไปอยู่แล้วคุณน่ะแม่ลุงก็อยู่แล้วพี่ปาดยับไปเลย
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
หั่นใส่นั่นเลยครับเป็นเคียงเลยนะ
นี่นะ
เออนั่นแหละ
ไม่จะเคย อันตรายหลาย
ปาดโทษปาดโทษ
แก้วเฮียแก้วเฮีย
เอาครับเอาเอาเลยเนี่ยละ
เอาหินมาเอาหินมา
โพดโอ้ย
เอาแม่ไม่ยงเอาแม่
หินมา
รุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยกับปากบ่ล้มแล้วฝ่ามือมันตบเขารุ่นนี้
มาเบิดหน่วยพุ่นเนาะ อืม คักบ่มี สุดยอด
เอาชิ้นเล็ก
ชิ้นนี้หน่อย
มีปลาเขาครับ
ๆแม่พาเนี่ยนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ล่างมือน่ะจับนี่แกเลยเสื้อแกเลยแนวเขาปาดให้ปูเนาะ
นี่ละโอ้มันคักครับ
คักหลาย
นี่สดเลยครับสดเลย
ตอนไหนบ่
น้อยๆก็มีครับน้อยก็มี
ก้อนบ่
เออ เอาเลยจ้อยมันน่ะ
เครื่องไหม
โอ้
แท้เลยบักข้าว
เอาละจังคักนั่นแล้ว
เรื่องบัดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็
ทีเด็ดเลย
ออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์ว่า
เคยเคยเบิ่งแต่ในคลิปนั่นบ่ครับ มื้อนี้เขาคลิปน้ำกัน
เอาอ่อนซอสมาด้วยในมือมันเปื้อน
เอาลูกนี่นะแม่นี่
ครับผม
เล่ามาขอโทษนะไปที่เขา
เออ
อืม
ไปได้บ่
ครับครับ
ครับเลย
สุดยอดเลย
บีแซ่บบีนัวครับบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับ
เด็กกูอยู่นี่นะแต่เกาเด็กกูอยู่
ข้าวข้าวครับท่านผู้ชม ลองดูครับลองดู
ชิ้นใหญ่จังเลย
สองสองสองมามาปั่น
นี่แหละชิมแล้วก็เดินเข้าป่าเลยไม่ต้องคุยกับใครเลยรุ่นนี้
ใช่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มนี่ต้องต้องปาดปาดหน่อยโอ้ยมันไม่ไหวกันนี่ อืมคนละครึ่ง
อืม
คนคนครึ่งเหรอ
จัดไปจัดไป
คำมันหลายใหญ่
เออ
โอ้
เออสุดยอดสุดยอด
บอกนะมูนะ
คือว่าสิออกไลน์กับมูอยู่
โอ้มันเหรอวะ
สุดยอดสุดยอด
จับบ่จับบ่เดี๋ยวจะดูอ่อนวะ นี่ดิ
ขาดที่มันหยาบเดี๋ยวผมก็พายเลยนี่มึงด้วย
จัดจัด
จัดไปอย่าให้เสีย
เอาเนี่ยผู้เสือดำๆนี่ล่ะเพิ่นจะออกทัดเนี่ย
ไปกลางไป
ตายไปเลย
เดี๋ยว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 
กลางไป
มันหยาบบ่นี่เบิ่ง
นั่น
จัดไปครับจัดไปครับคนละคำสองคำ
พี่โป้บ่
ครับอีดีครับอีหลี
น้อยมันแคบเนาะ
พลิกไปพลิกไป
นี่นะครับมันจังประทับใจ
โอ้เพิ่นจะเอาโทรทัศน์ซึ่งแว่นตานะบ่าว
เออ นี่ละตอนหน่อยมันบ่ได้ไม้สัตว์ตัวตอนนี้ไม่จังได้ไม้สัตว์
สุดยอดเลยว่ะ
นี่ครับ
บ่ค่าสูงนะ
ขมเลี้ยว
ดีดีไม่ใส่ว่าไง
บีแซ่บบีนัวบีงัวเลยแท้ครับสร้อยที่ดีดองครับ บักข้าวก็เก่าแล้วครับ
เอาแค่เรามาเอาพ่อเบิร์ด
แค่แล้ว
ท่านได้บอกความบ่
บ่ท่านหล่อนบ่ท่านหล่อน
ขึ้นน้ำลายไหล
โอ้
แก้วมาเอาแก้วมา
จำเจียวนั่นเด็
ติดไป
ขอบคุณครับ
จิ้มเลยจิ้มเลยครับอ้าว
ใส่กันเลย
สุดยอดสุดยอดอย่างนี้เลย
อืม
เอาพูดหน่อยครับตอบคำถามหน่อย
ผมมาพักโคตรแล้วเนี่ย
หน่อย
รายการครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยรสชาติเป็นยังไง
การเข้าไปเนี่ยโอ้มันแตกกู้
ของแท้ของแท้
หอมห่วย
เอาไม่เอานี่ก้อนจะเข้า
นี่ครับอยู่ป่าตันนะว่าบุกได้บุกเผา บุกเผาไม่กบครับ
ยังดู
ถ้าในกินครับตับอยู่พี่หมดแล้ว
แต่มันแต่มันปั่นเบื่อเราเรา